ในการที่พวกเราทั้งหลาย ได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ในพรพุทธศาสนา ก็นับได้ว่า เป็นโอกาสอันดี ที่เราทั้งหลาย จะได้ประพฤติปฏิบัติ มุ่งหวัง ความพ้นทุกข์ ได้ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุด เราทั้งหลายได้วางภาระหน้าที่การงานต่างๆในเพศฆราวาส วางภาระไปในครอบครัว มุ่งหวังประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ การเข้ามาอยู่ ในวัดหรือในสำนักต่างๆ เพื่อประพฤติปฏิบัติภาวนานั้น ก็มีระเบียบ ข้อวัดต่างๆ เพื่อการ อยู่รวมกัน ให้เป็นไปได้ด้วยความสงบ เพราะทุกๆคน ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป เราก็วางความคิดของเราไว้ก่อน วางความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆ ทำตามระเบียบข้อวัดกติกาของสงฆ์ เพื่อความสงบเรียบร้อย ในการอยู่รวมกัน การที่เรา จะประพฤติปฏิบัติเพื่อละกิเลสไปในจิตใจของเรา เราก็ต้องรู้จักหน้าตาของกิเลสก่อนว่า กิเลสคืออะไร กิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลง ที่มีอยู่ภายในจิตใจของคนเราทุกคน แต่เราต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่ละกิเลสหรือทำลายกิเลส ให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา ถ้าเราไม่รู้จักหน้าตาของกิเลส เราก็ไม่รู้จักว่าเราจะประพฤติปฏิบัติตรงไหน กิเลสอย่างหยาบ ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของคนเราทุกคน คือความโลภ ความโกรธ ความพอใจ ความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้าเราไม่เห็นว่าความพอใจ ความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นกิเลส เราก็จะไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ที่จะละกิเลส เพราะเราไม่เห็นว่า อารมณ์เป็นกิเลส การค้นคว้าหาทาง ละกิเลสหรือทำลายกิเลสนั้น ไม่ต้องดูภายนอก ให้ดูเข้ามาภายในใจของเรา คือมีสติ เฝ้าดูอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล อารมณ์คือความโลภ อารมณ์คือความโกรธ อารมณ์คือความพอใจ ความไม่พอใจ หรือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง นั่นแหละเป็นเรื่องของกิเลสในเบื้องต้น เราละความโลภได้หมดสิ้นไปจากจิตใจเราหรือยัง ถ้ายังละไม่ได้ ก็ต้องหาทาง ที่จะดับความโลภภายในใจของเราให้ได้ ถึงแม้ว่าเราทั้งหลาย ได้สละการแสวงหาทรัพย์ภายนอก ออกไปจากจิตใจเราก็ตาม แต่ในเมื่อกิเลส ยังมีอยู่ภายในใจของเรา เราก็จะหลงโลภ หลงมีความพอใจ ในเรื่องต่างๆ ถึงแม้ว่า ไม่ได้แสวงหาวัตถุธาตุต่างๆภายนอกก็ตาม แต่กิเลสก็จะออกไปเรื่องบริขารปัจจัยทั้งสี่ อันมีจีวรเครื่องนุ่งห่มอาศัย ก็อยากจะได้ของดีๆ อาหารบิณฑบาตก็อยากจะได้ ฉันภัตตาหารที่ดี เสนาสนะ ที่อยู่ที่อาศัย ก็อยากจะได้เสนาสนะที่ดี เภสัชยารักษาโรคก็อยากจะได้สิ่งที่ดี เรื่องของกิเลสในความโลภ ที่ละเอียดขึ้นก็จะออกมาในปัจจัยทั้งสี่ หรือบริขารแปดที่เราอาศัยอยู่ ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะรู้เท่าทัน ใจเราก็จะแสวงหา ในเรื่องบริขารแปดปัจจัยทั้งสี่ออกไป ขอให้เกิดความโลภ ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกัน อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่เห็นว่า อารมณ์ความโกรธเป็นกิเลสหรือเป็นความทุกข์ เราก็ไม่ตั้งใจที่จะละ ที่จะดับ ความโกรธไปในใจของเรา เราก็จะเผลอสติขาดสติ มีความโกรธมีความไม่พอใจอยู่เสมอ แต่ถ้าเราตั้งใจ ที่จะละอารมณ์หรือละกิเลส เฝ้าดู อารมณ์ภายในจิตใจของเรา เราก็เห็นกิเลสคือความโกรธความไม่พอใจ แล้วเราก็จะหาทางที่จะละอารมณ์หรือดับอารมณ์ ไม่เก็บไม่กักขัง อารมณ์ความโกรธอันเป็นทุกข์ไว้ภายในใจของแต่ละบุคคล แต่ต้องมีความตั้งใจจริงๆที่จะละ ต้องเห็นหน้าตาของกิเลสรู้จักว่าอะไรเป็นกิเลส แม้นพอความพอใจซึ่งละเอียด แต่เป็นเรื่องหยาบก็ตาม ความพอใจในรูป เราก็ต้องพิจารณาปล่อยวางให้ได้ คือพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ปล่อยวางให้ใจเป็นกลาง หรือความไม่พอใจในรูปก็เช่นเดียวกัน สติปัญญาก็ต้องพิจารณาปล่อยวางให้ใจเป็นกลางให้ได้ ความพอใจในเสียงก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ใจเพลิดเพลินไปกับเสียงต่างๆสติปัญญาก็ต้องเห็นความเกิดดับ เห็นความไม่เที่ยง ปรับใจให้เป็นกลาง หรือความไม่พอใจในเสียงก็เช่นเดียวกัน สติปัญญาต้องรู้เท่าทัน และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง และปล่อยวางให้ใจเป็นกลาง กลิ่นรสสัมผัสก็เช่นเดียวกัน ที่เกิดขึ้นก็จะมีความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉย เราต้องมีสติ มีปัญญาที่จะพิจารณาปล่อยวางให้ใจเป็นกลางอยู่เสมอเนี่ย เป็นเรื่องที่จะชำระ อารมณ์ชำระกิเลสออกไปจากจิตใจของเรา ในปัจจุบันซึ่งมีอารมณ์เกิดขึ้น แต่การที่เราทั้งหลายจะมีสติ มีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ได้นั้น เราก็ต้องสำรวมจิตใจของเราในเบื้องต้น มีสติ ตามรักษาจิตของตนอยู่เสมอ เมื่อขาดสติเผลอสติ เราก็หาโอกาสหาเวลาที่จะทำสมาธิภาวนา สำรวมในบทนั่งสมาธิสำรวมในบทเดินจงกรม ต้องทำให้มากเจริญให้มาก ถ้าเราทั้งหลายไม่มีความเพียร ในการที่จะประพฤติบัติ กิเลสคือความโลภ ความโกรธความหลง ก็ครอบงำจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นความเพียรเนี่ยจึงจะเป็นเครื่อง ที่จะแผดเผากิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล ถ้าเราปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เห็นแก่การนอน แสวงหาความสุขในการนอน กิเลสก็ชอบครอบงำใจของเรา สติก็น้อยลง ถ้าเรามีกิเลสในการฉันภัตตาหาร ไม่ระมัดระวัง ไม่สำรวม ไม่พิจารณาอาหารก่อนฉัน เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความอยากในการฉันภัตตาหาร หรือไม่พิจารณาอาหารขณะฉัน หรือไม่พิจารณาอาหารหลังฉัน ก็จะก่อให้เกิดกิเลสตัณหา ขึ้นมาภายในจิตใจของเราได้ ถ้าเราไม่กระทำความเพียรปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่หาเวลานั่งสมาธิเดินจงกรม กิเลสก็จะค่อยๆมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ความโลภก็จะมากขึ้น ความโกรธความไม่พอใจก็จะมากขึ้น ความหลงหรือความทุกข์ก็จะมากขึ้นไปในจิตใจของเรา บางครั้งถึงกับว่าก็สามารถที่จะฉุดกระชากใจเราให้มีความยินดีกลับไปยินดีในเพศฆราวาสหรือออกไปจากเพศสมณะหรือเพศสมณเณรได้ เพราะอำนาจของกิเลสก็มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน เพราะเราไม่มีความเพียรที่จะแผดเผากิเลสไปในจิตใจของเรา ให้บรรเทาบางไปหรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา การมีสติ มีปัญญาที่จะตามรักษาจิตของตนนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สติ หรือกำลังของสติจะเข้มแข็งหรือจะเกิดขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อเราบำเพ็ญสมาธิภาวนาทำให้มากเจริญให้มาก ในทุกๆอิริยาบถ โดยเฉพาะพระเณรเรา มีโอกาสมีเวลาว่างมาก เพราะภาระต่างๆภายนอก ก็น้อยลง เราไม่แสวงหาทรัพย์ภายนอกด้วยหน้าที่การงานต่างๆ เวลาที่จะกำหนดสติให้ต่อเนื่อง เราก็สามารถที่จะกำหนดสติตั้งแต่ตื่นจากจำวัดขึ้นมา ตีสองตีสาม เมื่อตื่นขึ้นมาเราก็มีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด เมื่อเผลอสติ เราก็กำหนดสติกลับมาที่ลมหายใจ หรือกลับมาที่คำบริกรรมพุทโธ หรือกรรมฐานบทใดบทหนึ่ง ซึ่งถูกกับจริตของเรา ทำเช่นนี้อยู่เสมอ พยายามตั้งสติให้เป็นกลางอยู่ณปัจจุบัน เพียงแต่สติ มาดูลงไปในจิตใจของเรา เราจะเห็นความคิดทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา ความคิดที่ดีเราก็เห็น ความคิดที่ไม่ดีก็เห็น แต่เบื้องต้นนั้นก็มุ่งหวังที่จะขจัด ความคิดที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเราก่อน หรือมีสติมีปัญญาที่จะมุ่งหวังละ อารมณ์ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายให้น้อยลงไป การมีสติมีปัญญาเฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเรานั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเผลอสติเราก็ตั้งสติขึ้นมา ทำกิจวัตรส่วนรวมก็มีสติในการทำหน้าที่การงานต่างๆ เมื่อเวลา แยกย้ายกัน จะเดินจะยืนจะนั่งจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็พยายามตั้งสติขึ้นมาอยู่เสมอ เมื่อมีเวลาว่างเราก็สำรวมในบทที่ จะกำหนดสติทำสมาธิได้ง่าย คือสำรวมในบทนั่งสมาธิ หรือสำรวมในบทเดินจงกรม เพื่อที่กำหนดสติให้ต่อเนื่อง อยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่ง ใจของเรานั้นก็จะค่อยๆสงบเป็นสมาธิขึ้นมา ถึงแม้ว่าการทำสมาธิจะเป็นสิ่งซึ่งยากลำบากในเบื้องต้นก็ตาม แต่ถ้าเรามีความอดทนมีความเพียร ทำสมาธิภาวนาทุกๆวัน ก็จะเกิดความชำนาญ ในการที่จะกำหนดสติ ทำให้ใจสงบเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น เป็นธรรมดาซึ่งเมื่อนั่งสมาธิ ไม่บ่อยนัก หรือนั่งสมาธิไม่มากนัก บางครั้งใจก็สงบ บางครั้งใจก็ไม่สงบ แต่เราก็พยายาม ทำจิตของเราหรือใจของเราให้เป็นกลาง มีความสงบเกิดขึ้นก็รู้จักว่าเมื่อจิตจะถอนจากสมาธิ ก็พิจารณาว่าความสงบนี้ก็ไม่เที่ยง เมื่อนั่งสมาธิไปชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงก็แล้วแต่ เมื่อจิตใจไม่สงบเมื่อจะถอนจากสมาธิก็มีสติถอยมา กำหนดว่าไอ้ความไม่สงบนี้ก็ไม่เที่ยง พยายามปรับใจให้เป็นกลาง มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เพราะการมีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ก็จะเห็นอารมณ์เห็นกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในใจเรา ถ้าเราสามารถที่จะทรงสติ ให้ต่อเนื่องได้ มีสติซึ่งเข้มแข็ง เพียงแต่สติมาดูใจของเราเราก็จะเห็นอารมณ์ เห็นความคิดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นในใจของเรา เมื่อเรามีสติเห็นความคิด ที่ไม่ดี เห็นความโลภ เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาละออกไป เมื่อเรามีสติ เห็นอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจ เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละออกไปหาเหตุหาผล เจริญเมตตาให้ไปซึ่งกัน และกันเพื่อที่จะละอารมณ์ความโกรธออกไป เมื่อใจ มีความยินดีในกามทั้งหลาย เมื่อเรามีสติเห็นอารมณ์ ความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ตาม สติปัญญาเราก็จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ได้ ใจเราก็ว่างจากอารมณ์ มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน การทรงสติ มีสมาธิ ก็ทรงไปอย่างนี้แหละ ในตั้งแต่ตื่นจากจำวัด จนกระทั่งถึงจำวัด ระหว่างวันมีเวลาก็สำรวม ในบทนั่งสมาธิให้บ่อยๆ เดินจงกรมให้บ่อยๆ ทำจนจิตเป็นหนึ่งเป็นเอกตาลมเอกตาจิต มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน แล้วเพียงแต่เฝ้าดูจิตใจของเราเท่านั้นแหละ ไม่ต้องสนใจในเชียบุคคลอื่น ถึงแม้ว่าตาเราเห็น เพื่อนสัตมิก ทำอะไรไม่ถูกต้อง เราภาวนาซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย เมื่อได้เห็นหรือเมื่อได้ยิน หมู่คณะเพื่อนสัตมิกทำอะไรไม่ถูกต้อง ก็สามารถที่มีสติตักเตือนด้วยเมตตาธรรม ด้วยความหวังดี แต่ถ้าไม่เชื่อฟังเราก็วางใจให้เป็นเวขา ตั้งสติอยู่ณปัจจุบันเนี่ย และเฝ้าดูใจของเราต่อไป บางครั้ง ตาเห็นหูได้ยินเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องภายนอกนั้นเราก็รู้จักปล่อยวาง ถ้าไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเราก็ปล่อยวาง ปรับใจให้เป็นกลาง เรื่องของกิเลสไม่ได้อยู่ที่ไหน ไม่ได้อยู่ที่ ภาคเหนือภาคอีสาน หรือภาคใต้หรือ ทางตะวันตกหรือตะวันออก กิเลสอยู่ในใจของพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน กิเลสเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องรู้จักการปฏิบัติจิตของเรา การปฏิบัติใจของเรา ว่าเราจะปฏิบัติยังไง อยู่ที่ไหนถ้ารู้จักการภาวนา ก็สามารถพัฒนาใจของเราได้ แต่ถ้าอยู่ที่ไหนแล้วมีความเห็นผิดมีความเห็นไม่ถูกต้อง ก็อาจจะมีความเห็นผิดไปตลอดสายก็ได้ นี่ความเห็นที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การประพฤติบัตินั้นก็ต้องทวน กระแสของกิเลส กระแสของจิตภายในจิตใจของแต่ละบุคคล เพราะในเมื่อใจของเรานั้นยังเป็นกิเลส ใจของเรานั้นยังมีความคิดเห็นไม่ถูกต้อง เราก็อาศัย ประพฤติบัติตามปฏิปทาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการบำเพ็ญศีลบารมีของเรา พระเราก็ศีล227 สามเณรก็ศีล10มีสติเป็นศีลมีสติเป็นพระวินัย มีใจ เทียบเคียงกับธรรมวินัย สำรวมจิตใจของเราอยู่เสมอ ตัดภาระความกังวลต่างๆออกไปให้หมด ไม่ว่าจะกังวล เกี่ยวกับญาติพี่น้องก็ตามหรือเพื่อน ก็ตาม ก็ตัดวางภาระออกไป พยายามมีธุระภายนอกให้น้อยที่สุด การภาวนาจะได้เป็นไปได้ด้วยดี ตัดความกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง ทำใจให้ว่าง ว่างจากอารมณ์ ว่างจากความฟุ้งซ่าน ด้วยการกำหนดสมาธิให้ต่อเนื่อง อยู่เสมอๆถ้าเรามีความอดทนมีความเพียร ทำความเพียรวันนี้ไม่สงบพรุ่งนี้เราก็ทำอีก อาทิตย์นี้ไม่สงบ อาทิตย์หน้าเดือนหน้าทำไปเรื่อยๆ การทำความเพียรนั้นต้องทำทุกวัน ทำทุกวัน ทำไปถึงไหน ทำจนหมดลมหายใจนั่นแหละ ถ้าไม่หมดลมหายใจเราก็ไม่คลายความเพียร มีสติระลึกได้ก็กลับมาที่กรรมฐาน ที่เราไปกรรมภาวนา ในเบื้องต้นต้องทำอย่างนี้ ต้องมีสติระลึกอยู่กับกรรมฐานที่เราบริกรรมภาวนาอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าสติไม่มีเครื่องระลึกถึงใจเรานี้จะไหลไปกับอารมณ์ความฟุ้งซ่าน ไหลไปกับอารมณ์ความโลภไหลไปกับอารมณ์ความโกรธ ไหลไปกับอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ในกามทั้งหลาย การมีสติมีปัญญาควบคุมจิตใจนั้นยังเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อเราบำเพ็ญศีลเป็นพื้นฐาน สมาธิภาวนานั้นต้องทำให้หนัก ทำจนกระทั่งทรงสติทรงสมาธิได้ จึงจะสามารถที่จะเห็นกิเลส ในเบื้องต้นจะเห็นกิเลสอย่างหยาบก็ตาม ซึ่งอย่างหยาบ ซึ่งมีอยู่ภายในใจของเรา คือเราทำความโลภนั้น ให้บรรเทาบางไปจากใจหรือยัง หรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจเราหรือยัง กิเลสอย่างหยาบคือความโกรธคือความอาฆาตพยาบาท เราดับได้หรือยังเราละได้หรือยัง ถ้ายังละไม่ได้ก็เพ่งไปที่ใจของเรานั่นแหละ ค้นคว้าหาทางทำลายกิเลสในใจของเรา ความยินดีในกามทั้งหลาย คือความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงรสสัมผัสก็เช่นเดียวกัน เราละความพอใจและความไม่พอใจได้หรือยัง ถ้ายังละไม่ได้ก็มีสติมีปัญญาค้นคว้า หาทางละหาทางทำลายกิเลสไปในใจของเรานี่แหละ ถ้าสติปัญญาไม่ทันกิเลส ก็ต้องเพิ่มกำลังของสมาธิ กำหนดสติ ทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่องอยู่เสมอ มีความเพียรเป็นเครื่องแผดเผากิเลสในทุกๆวันเป็นสิ่งที่สำคัญ มีอารมณ์ ก็มีสติปัญญาพิจารณาละอารมณ์ ที่เป็นกิเลสตั้งแต่เช้า มีอารมณ์อะไรก็พิจารณาละไป เมื่อว่างก็ทำสมาธิ เมื่อออกจากสมาธิมีอารมณ์ก็พิจารณาอารมณ์ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ ถ้านั่งสมาธิจิตสงบเป็นสมาธิ เมื่อจะถอนจากสมาธิ เริ่มมีความนึกคิดก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา ฝึกซ้อมพิจารณาร่างกายของเรา จะพิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังกระดูกหรืออาการ32ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ หรือจะพิจารณา แต่ละส่วนแต่ละส่วน อนุโลมปฏิโลมไปเรื่อยๆก็ได้ อันนั้นก็เป็นการเรื่องการพิจารณาร่างกาย หรือจะพิจารณาอสุภกรรมฐาน ก็ยกขึ้นมาพิจารณา กำหนดตัวเรา เป็นโครงกระดูก บ้าง เป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างก็ได้ หรือจะกำหนด ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาแยกแยะ ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็สามารถพิจารณาได้ถ้าใจเรามีความสงบ เป็นพื้นฐานที่ก่อให้เกิดสติปัญญา ในการที่จะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา ถ้าไม่มีนิมิตอสุภกรรมฐานก็ต้องฝึกซ้อมพิจารณากายในกายนี้ แต่ถ้า บางคนจิตสงบแล้วมีนิมิตอสุภกรรมฐานปรากฏขึ้น จะเห็นภาพนิมิตปรากฏเป็นร่างกายบุคคลอื่นก็ตามเป็นซากศพก็ตาม ก็มีสติ ที่จะเพ่งดู ว่าจะเห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงความแตกสลายลงไป หรือนิมิตนั้นไม่แปรเปลี่ยนไปก็ใช้สติปัญญาเข้าไปพิจารณา แล้วแต่อุบายแยบคายที่พิจารณา หรือ เมื่อจิตสงบแล้วเห็นนิมิตกายในกายตนนี้ เป็นอสุภกรรมฐานเป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างหรือเป็นโครงกระดูกก็ตาม ก็สติเพ่งดู ภาพนิมิตนั้นก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปให้เห็นความเสื่อมความแตกสลาย ใจก็ปล่อยวางเข้าสู่ความว่าง แต่เมื่อนิมิตปรากฏขึ้นนิมิตอสุภกรรมฐานในกายตนปรากฏขึ้น ถ้าสติเพ่งดูภาพนิมิตนั้นไม่แปรเปลี่ยนไป ก็สติเพ่งให้จิตเป็นสมาธิสักพักหนึ่ง ถ้าอยากพิจารณาก็ใช้ปัญญาพิจารณาทำลายภาพนิมิตนั้น ให้เห็นความไม่เที่ยงความแตกสลายลงไป แล้วใจก็จะว่างจากอารมณ์ วางการพิจารณาเข้าสู่ความสงบซึ่งละเอียดขึ้น ให้มีสติพักอยู่ในความสงบพักอยู่ในความว่าง